สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายผึ้งกับพามาเบิงคอกงัวน้องเข้ม เห็นเพิ่นจูงผ่านหน้าบ้านซุมื้อค่ะงามๆเลยตามมาถ่าย ตัวแรก
นะว่า6 เดือน <laughs> ท้อง6 เดือน สมมีหยังไรแท่งพอมีหยัง
ผสมบามันแดง
บามันแดงมันซื้อหยังล่ะพ่อมัน
บามันแดงเป็นผสมตัวเดี๋ยวลูกยอมมานี่
ผสมบามันแดงเด้อค่ะ
ยอยอพี่ลูก
กกหางใหญ่หางยาว
หนังหนาแข้งขาดีครับเดี๋ยวดูยอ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 
โอ้ยขาใหญ่ขนาด
ต้นสูงอยู่ที่ เอาดูยอยอ
ยืนนิ่งๆ
เชื่องยังไงงัวแต่เก่าอยู่มันตื่นแต่ละเมตรเพราะอย่างในเรื่องห้องเรื่องมันดังขวขว
มันบ่เคยได้ยิน
ตื่นแต่ละเมตร
อีนี่กี่ไรกินหญ้าอ่อนไร
เอาเป๊ะๆ
เดี๋ยวเอามาที่หมองลุงโลงเนี่ย
กำลังสิวัดส่วนสูงกันค่ะ
เอาดูยอ อันนี้จับได้เยอะ ส่วนสูง130บวกครับเกือบ140ครับส่วนสูง
30 บวกเกือบ 140
เกือบ 140ส่วนสูง งัวตอนนี้ท้องสถานะท้องก็จะเข้าเดือนที่6ครับเข้าเดือนที่6
เขาเดือนที่6เพิ่นนั่นเคยมีลูกไหมยัง
ตอนนี้ลูกเป็นลูกสามในท้อง ลูกสามในท้อง
เอาลูกตัวที่3ในท้อง
แม่นผสม
มันได้ที่โตแม่ได้น่ะ
บามันแดงไว้นะครับ
มันได้ที่โตแม่ได้น่ะ
ผสมบามันแดงไว้ลูก2ตัวเพิ่นตัวผู้หรือตัวแม่ที่
มีแต่แม่เบิด
เป็นตัวแม่สองตัว ตัวแม่
หมานขนาดเนาะ
แม่ทั้งสอง
หายมาแม่ทั้งสอง
มีแต่แม่นี่ก็สิแม่อีกแล้วเพราะนมมันอ่ะนะ นมมันจุ่ม
ห้องเท่าใดนี่แม่นี่
เท่าใดล่ะ
แม่นี่เปิดไว้60เปิดไว้60ราคาต่อรองนะครับแม่
หางก็งามค่ะ เครื่องดำกุ้งหางใหญ่
ฮัลโหล
เปิดไว้60แล้วค่ะต่อรองได้ นุ่มก็งามอยู่เนาะสีเต่า
นมงามนมงามนมแบบว่าเป็นงัวรับประกันตำหนินะครับรับประกันตำหนิงวดเป็น
ถ้ามีตำหนินี่ขึ้นได้เลยบ่
ครับ แม่รับประกันตำหนิค่าโทรค่าถอนบ่มีนะครับงวดเป็น
ใส่กันมีคาดไว้
มันถอนหายใจเครื่องมันเบื่อพวกเฮาเนี่ย <laughs> มันว่า มันขี่เสย
ขี่ให้คนเบิ่งเสย
เต้าพุ่นล่ะ
ตัวพุ่นหัวหลุนหล่นธรรมชาติตัวพุ่น
โหลนธรรมชาติบ่นั่น
แม่หล่นธรรมชาติบ่ได้เฮ็
บ่ได้เฮ็ดเอาแม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้แต่ง
ดเขาหล่นธรรมชาติ ตัวนี้สถานะท้องอยู่
9 8 เดือน
8 เดือน
8 เดือนเหลือเดือนหนึ่งก็ออก
8 เดือน
8 เดือนแล้ว
ท้องอยู่ 8 เดือนเพิ่นให้ลูกตัวที่เท่าใดในท้องน่ะ
นี่ตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่2บ่
แม่นตัวที่สองในท้องผสมไอ้บ้ามันแดงไว้
มันเคยมีลูกแล้วตัวนึง
แม่เคยมีลูกตัวหนึ่งแล้ว ผสมบ้ามันแดงงัวดงสว่างไว้
ไปเบิ่งงัวบ่งาม
ห้องเท่าใดตัวนี้นี่
ตัวนี้เปิดไว้45ตัวนี้ราคาต่อรองได้
45
ต่อรองได้ตัวนี้
มันสิออกแล้วคือห้องถือ
มันจะออกคือห้องถือแต่เพิ่นว่า
มันสิอันนี้
เอา เปิดไปโลดซ้ำนั่นละ
เปิดไปโลดซ้ำนั่นเพิ่นมาพอหนังเข้ม
เปิดได้
ตัวนี้
ต่อรองไหนบ่หลายแม่น่ะต่อรองไหนบ่หลายแม่น่ะ
ต่อลงบ่ให้ต่อหลายว่าซั่น
ต่อได้บ่หลายเด้อค่ะตัวนี้เปิดไว้45เอาอย่างให้มันกินหนังเข้ม
งัวเชื่องบายเบิ่งลูกบายเบิ่งไห้ของไห้ประเพิงทายเบิ่งลูกไปจับเบิ่งงัวที่นี่ครับ
จับเบิ่งเข้ม โอ
ส่วนสูงก็ 130นะครับงัวแม่น่ะครับส่วนสูง
้
เออเข้มแขกไว้
กินไอติม
โลดล้วนธรรมชาติตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขา
วัดเบิ่งล่ะ
คือว่าทายตะบุญน้ำ
ถ่ายไปแล้ว เข็มไปวัดเบิ่ง เข็มวัดบ่ถึกเลยพอตัววัดนั่น
โลนธรรมชาติเครื่องดำตัวนี้เครื่องดำเหมือนกันนะครับตัวนี้เครื่องดำ ผมว่าเครื่องดำ
หางกะยาวดีค่ะ
เข็มทะลักแม่นคือลูก
เข้มมาแต่ละเม็ดเมื่อวานแล้ว
เมจีสิบ
บางทีมันจะ 130อยู่ดอกงัวแม่น
จะวานใส่ลูกตัวแม่หรือตัวผู้นุ่มจากออกสองเต่าหลังแบบว่ามันยุ่มขาหากัน
เออมันสิเป็นตัวแม่อยู่ประจักษ์ตัวนี้เพราะว่ามัน
เนาะแต่ว่าสองเต่าหนามันจากเด้
สอง
135นี่ครับ
135
ภาษาหาก็กลัวอยู่ดอกข้าว
สูงเกือบตัวซ้ำตัวนั้นเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าท้องมันโยนกว่า
ไก่เทียบ แต่ว่าแม่นี่สิออกก่อนอยู่เพราะว่าแม่นี่มันท้อง 8 เดือน
8 เดือนแล้วมันสิ
ห้อง45เด้อค่ะใครสนใจก็โทรมาได้
976
061-976-3990
3990แก้มแม่แก้ม
แม่แก้ม โทรมาได้เด้อค่ะใครสนใจงัวเพิ่น
แม่แก้วงัวงามมั้ง
แม่แก้มงัวงาม